เร็วเร็วเร็วเอากอไก่กอไก่พี่จับเรือนดินสอดี
จ้าเจอเจอ
ๆเอาพี่จับดินสอดีๆก่อน
เจอเจอ
เอากอเอ้ยกอไก่อะไรเลย กอเอ้ยกอไก่เร็วเร็ว
นี่น่าน่า
เอากอเอ้ยกอไก่เก่งๆเร็วๆเออขอไข่ในแล้ว
เอ๊ะเจออะไร
เคยได้บ่ ขี้ลี อาจับดีๆพ่อจะพาจับดีๆเร็วๆ เอ้ยกอไก่เร็วๆ นี่จับจับยังไงพ่อพาจับยังไงไม่เอาไม่เอาพ่อพาจับยังไง
ตาตาตา
เออก็เอ้ยกอไก่
ตาตาตา
เออ
ก็ไก่อยู่แล้ว
อืม
อุ้ย อะไรอ่ะ ก็กวดตั้งเรา ก้าวไก่เต้านา ก็คนกินกัง ก็ตังตั้งกา อะอืเฮกา อะฮัมเฮซีอจริงจียังหาหางอือ หุยอะไรปัง ตาตาหนี ตาตาหนี
เออ
ตาโตจังกี
เออ
ตาโตตื้อกัน
เออ อะไรอีก เขาเจอเลยอ่ะ
ให้
แล้วหญิง
ให้หญิง
แล้วผู้หญิงเป็นไรแล้วผู้หญิงโสภา
หญิงตะปา
เออแล้วอะไรอีก
อาดาต่างกัน
เออแล้วอะไรอีก
อาอาตัก
แล้วก็ตากอะไร
อุ่นหนุน
เออ
ฮะตอนเต้าว่าแล้ว
โอ้ครับผม อะไรอีกอะ ฮะ หมดแล้วนะ
โมเดล
โอ้หมดแล้วนะมาถึงทอฐาน